It's time I have to get up.
มาเนี่ยเราขอคนมา
ไม่ไม่เอาเอาปืนมานี่ก่อนเอาปืนมา
Get wake up.
มึงอาจจะโดน มึงทำมาทำ
Wake up แล้ว
มึงก็โดนมา
get up.
ก็มาทำก็มาทำ
โอเค เราจะเรียนคำต่อไปนะคะ
ค่ะ
พูดตามครู
ฟังฟังฟังคุณครูเดี๋ยวคุณครูเหนื่อยฟังคุณครู
To take
ตั้งตั้งใจฟัง
โทเร
a shower.
อา shower
A shower
อาจารย์
แปลว่าอะไร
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 ไม่ใช่ flower อันนี้ shower
power shower
shower คือตัว S
shower คือตัว S
shower คือ อาบน้ำ
อาบน้ำ
อ้าว เอาพูดเก่งมานี่มานั่งมานั่งข้างครู
พูดเกี่ยวกับนี่เลย นักการโค
อ้าวโอเค
โอ้โห
เอานี่มาจากไหนเนี่ย
โอเค
โอเค to take a shower
โอเค ทูเล็กเอาทูเล็กขา shower
ไม่เล่นนะไม่เล่นนะ
พูดตามครูค่ะ to take a
ตั้งใจเรียนไม่เล่น
ทูเล็ก To take a
shower
Shower
shower อาปาดา
แปลว่า
อาบน้ำ
อาบน้ำ อืม
ฟังฟังครูด้วยค่ะ ฟังฟังคุณครูด้วย
ตอนนี้
ตัวที่ยังไม่รู้ไหมทำอะไร
อาบน้ำเสร็จแล้วเราทำไง แปรงฟันป่ะ
แปรงฟัน
แปรงฟันคือ
แปรงฟัน
to brush
ทูบราย
to brush
ทูบราย
อ่าพูดตามครู to brush
ชูบา
ทูบาย
ฟันคือ my teeth
My teeth
หนู
teeth อย่างนี้นะ teeth
หนูฟังฟังคุณครูลูก
my teeth
My teeth
My teeth.
ได้เสร็จแล้ว
to brush my teeth
To wash my teeth
To brush my teeth.
อืม โอเค
โอเคไม่ได้เสร็จแล้ว
แล้ว
แล้ว
ต้องอ่านให้ได้นะ
to brush การ
วัด
คือการ
การ
แปรงฟัน
แปรงฟัน
การแปรง to brush แปลว่าการแปรง
วัดการแปรง
แล้วเราแปรงอะไรได้อีกนอกจากฟันอะ
แปรงแปรงตีน
แปรงเท้า
แปรงลิ้น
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 แปรงเท้าแปรงลิ้นแปรงยังไงทำให้ดูหน่อยดิ
แปรงจมูกแปรงขัดแปรงเท้า
ทำให้ดูหน่อยดิแปรงลิ้นน่ะทำให้ดู แปรงอะไรได้บ้าง
แปรงลิ้นแปรงฟันแปรงเหงือก
แปรงซักผ้า แปรงซักผ้า
แปรงเหงือก
แปรงซักผ้า
แปรงซักผ้า
แปรง แปรงหัวแปรงหัวได้
แปรงซักผ้าก็ใช้อันเดียวกันนะ brush เหมือนกัน brush ก็คือแปรง
บาสแปรง
to brush ก็คือการแปรง
ทำใหม่ดิ
ทูบาสก็คือ
ทำใหม่
การแปรง
การ
รีบล้างวัน
เออ
แล้ว brush
แปรงที่ตูดบาส
brush my hair ได้ปะ
บาสมาแฮได้ป่ะ
แปรงผมหวีผมอะ
แปรงผมหวีผมอ่ะน้องเป็นไรเนี่ย
เออมัน
ได้เสร็จแล้ว
อ่า
อ่ะ
อุ้ยตัว
my hair to brush my hair คือการแปรงผมหวีผมนะคะ
แปรงผม
ตั้งใจฟังอย่า ร้องอย่าร้องผู้ใหญ่มันไม่ดี
to brush my hair
แปรง
to my hair แปลว่าผม to brush my hair
ทูบาสมาแฮ
หวีผม
แปลว่า
หวีผม
ผม
ผม การหวีผม การแปรงผม To get dressed
ร้อน
อ่ะพูดตามครู to get dressed
To get dressed.
Dress.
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 เป็นตัว D นะ the อย่างเงี้ย dress.
The Dress.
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 เอาให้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 ยืนตอบทีละคนดีกว่าครูอ่ะอ่ะน้องคนนี้ยืนตอบก่อน
อ๋อเดี๋ยวไม่เดี๋ยวก่อนค่ะก็พูดตามก่อน
เนี่ยตั้งใจฟังลูก
หนูฟังอยู่ปะ
To get dressed ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงหนูจะตอบไม่ได้
เขา
หนูอ่านทำไม
ตอบได้ตอบได้ To get dressed.
อะไร Get dressed.
To get dressed แปลว่าแต่งตัว
แต่งตัว
แต่งตัว
โอเค
มา
อย่ายกอุ้ยนุ
เขียนให้ครู
ก็ไม่ตรงอ่ะ
ย
อ้าวไม่ทะเลาะกัน มีเขียนให้ครูได้ไหมคะ ใครเขียนแปลให้ครูได้บ้าง
เนี่ย
เขียนแปลให้ครูได้ป่ะ
ซันมา
ฉันมาเขียนได้
แปลว่าอะไรอ่ะ
เดี๋ยวดูซันมาเขียนเขียน
To take a shower.
ไววาวุ่นคนนี้ให้แค่คะแนน
ตรงตรง
นั่นน่ะ อาบน้ำ
ตบมือให้เตรียมตัวตบมือให้ซันมาหน่อย
เอาเขียนใหญ่ๆหน่อย เขียนตรงนี้เลย
เออหันหน้ามาดูซันมาที
อาบน้ำ
ไม่มีใครตบมือให้เลย
ตบมือเลยซันมาเก่งเร็ว
มันมันไม่ถนัด
อ่ะมันไม่ถนัดเอานี่ไม่เป็นไร เขียนตรงนี้เลยอาบน้ำเนี่ย
อาบน้ำ
บาบาบูลูบาเรบาบาซ
อืมที่ตาใครเบลเลอร์เลีย
บาโดเรบาบาซ
โอ้โหเก่งจังเลยตบมือให้หน่อย
ีบาโด อาวุตาวุตเรฮาดาดีดาโดอาฮาตาลูฮาดาดีดาโดไอตาลู
อ่า อันนี้การแปลง
เนี่ยฉันมาเก่งเหมือนกูเลย
กะลิจะฮนุมาจะเล่นเวลาตอนนี้ได้ปะไม่ให้เล่น
สะกดด้วยสะกดด้วยตัวอะไรเอ่ย
เดี๋ยวครูจะถามคำถามนะ
กันมา กันมาก็ต่อยมึงกูดูมันประดาดูมันดิกันมา
มา
ยังยังยังรออย่ารอเดี๋ยวจะให้ออกไปเขียนนะ
อืม
จะปะ
นิดหน่อย
เห็นด้วยเว้ยมึง
อ้าว
ปานอ่ะ
การแปลงเขียนผิดบีมเป็นกูหน้าดิ
เอาพี่มาเขียนเลยเนี่ยเขียนเก่งกว่ามึงแข่งกันหลังเอาสื่อยังไม่ออกเลยเนี่ยมึงรู้นะ
การแปลงเฉยๆลูกการแปลง
มัน มัน การฟอง
แปรงฟันพูดว่าไงคะ
ไม่รู้
แปรงฟันพูดไง
มันมา
เก่งม
พูดอะไร
แปรงฟันทำไงพูดว่าอะไรภาษาอังกฤษพูดว่าอะไร
าก การแปลง
ปลาเอล
มีใครรู้บ้างเมื่อกี้ที่เราเรียนกันน่ะ
ปลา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 
ไม่รู้เลย
ปลาลาลา
To brush.
บาช
To brush my teeth.
บาชมา
Teeth.
บาลา
แล้วอาบน้ำเรียกว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้ว่าทำไมไม่รู้อ่ะ เมื่อกี้เราพูดว่าอะไรกัน อาบน้ำคือ shower
ชาว
shower คืออาบน้ำ
ครับจมูกเลย
อาบน้ำเรียกว่าอะไรคะ
ชาว
แปรงฟันเรียกว่าอะไรคะ
เฮ้ยร้อนอย่าเล่นดิ
มา
To brush.
มา
To brush my teeth.
ทูบาสมา
สวัสดีตอนเช้าเรียกว่าอะไรคะ
Good morning
Good morning.
แล้วตื่นนอนเรียกว่าอะไรคะ
everybody.
ดูอะไรเอ่ย
Good morning everybody.
Good
My name is ไปไหนไหมไปไหน
อืม
To wake up.
ไม่ได้ไม่ได้เรียกครูก้อยนะ
ใช่ Morning.
มันแบบลูกกูไม่
โอเค To get dressed
บอดี้ไม่
แปลว่า
มีแต่
แต่งตัว
T U V
หนูเขียนภาษาไทยให้คุณหน่อย
เต็ม ผมยังเขียนไม่ทัน
แต่งตัว
ว่ากูเขียนได้ดูไหน
นี่ยังไงก็ถึง
วดา ฟ้าฝั่งนี้แหละไม่ห่วงเฮ้ยบีม
ครับ
อุ้ยมันชอบ
แต่ก็เขียนไม่ถนัดอ่ะ
มันชอบครับพูดหลอกไปมันพูดเขา
สิบแล้วเว้ย
เออที่มันไม่ไม่ห้องไก่นี่มันห้องเรียน
แน่โดนเรา
โอเค Good morning.
เราเก่งมันนี่ไอดีบ็อก
It's time to wake up.
ไอดีบ็อก
แต่งตัวใช่ไหมลูก
ค่ะ
งองูสิลูก
ป้าดาของใครอ่ะ
เติมเติมงองูใส่
เออถูก
แต่งตัว
โอเค เก่งมาก เนี่ยประดาตบมือให้ละ
วันนี้กูไปตามวันนี้กูไปตามไปเรียนที่แป้งไอ้มากเลย
โอเค เราจะต่อกันนะ จากเพลงอ่ะ ร้องตามครูนะ
อ่ะหนึ่งสองสามร้องเพลงตามครูเลย Good morning
Good morning. Good morning. It's time to wake up. Good morning. Good morning. I have to get up.
จู
อ้าว ไม่เห็นร้องตามเลย
Get up.